สวัสดีค่ะ One Day with me วันนี้นะคะ นุ่นก็มาทำงานที่สาขา MBK ค่ะ NISIT TUTOR อยู่ชั้น 6 โซน D นะคะ นี่ก็ถึงโรงเรียนของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ทักทาย say hi เพื่อนนิดหน่อยค่ะ ฮัลโหล แล้วก็มาดูห้องเรียนของเราเลยค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 6 ห้องนะคะ
ใช่เพราะในท็อปอยู่ชั้น เดี๋ยวโทษนะคะอันนี้ชั้นหกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณแม่ชั้น6 ค่ะ
ชั้นหกมีโค้ชหออยู่ชั้นหกในท็อปอยู่ชั้นหก
สวัสดีครับ
แล้วก็แอบออกมาซื้อน้ำนะคะ ก็เป็นน้ำมะพร้าวชาไทยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยมะพร้าวชาไทยรสชาติก็อร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอะไรเอ่ยวันนี้ น้องอะไร น้องแกงเนี่ยอ่ะนี่ค่ะ ห้องสี่ น้องมารอแล้วจ้า ออกมากินข้าวค่ะพกน้ำมาด้วย เพราะว่าน้ำมันแพงมากวันนี้กินอะไรดีอ่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะกินข้าวยัง ท้องฟ้าห้องเบอร์6เลยจ้ะ น้องมารอแล้วจ้ะ เจอไหม โอเคค่ะ น้องแตงกวายังไม่มาเลยโทรหาคุณแม่ก่อน สวัสดีค่ะคุณแม่น้องแตงกวานุ่นจาก NISIT TUTOR นะคะ คุณแม่ค่ะน้องแตงกวายังไม่ถึงเลยอะค่ะ อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะนุ่นแจ้งพี่โอปอให้นะคะ ได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่บอกว่าอีก5 นาทีถึง
แล้วก็หมดวันแล้วค่ะ ปิดโรงเรียนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป